วิกฤตเศรษฐกิจที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นวิกฤตของคนรากหญ้าโดยแท้จริงค่ะ เพราะคนที่ถูกกระทบหนักที่สุดคือคนกลุ่มที่เปราะบาง ไร้ความคุ้มครองทางสังคม ผลที่เกิดขึ้นนะคะ นอกจากที่จะผลักให้คนที่จนอยู่แล้วจนมากขึ้นไปอีก แต่ก็ยังทำให้คนชั้นกลางส่วนหนึ่งต้องกลายไปเป็นคนจนมากขึ้น ผู้ประกอบการธุรกิจตัวเล็กตัวน้อย ต้องปิดกิจการ แต่ก็ยังต้องแบกรับภาระหนี้สินล้นพ้นตัวอยู่ ถ้าเราจะออกจากวิกฤตนี้ได้ ทางรอดทางเดียว คือการมีรัฐที่ตอบสนองกับปัญหาอย่างรวดเร็ว มีความยืดหยุ่น แก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพตรงจุดตรงเป้า และเห็นอกเห็นใจ เห็นหัวของประชาชน แต่ด้วยรัฐธรรมนูญปี 2560 ฉบับนี้ ที่กำหนดเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนแม่บท 20 ปี แผนแม่บทย่อย แผนปฏิรูปประเทศ แถมยังออกกฎหมายกฎระเบียบต่างๆ ให้หน่วยราชการต่างๆ ต้องปฏิบัติตาม หากใครไม่ปฏิบัติตามก็กลายเป็นความผิด สุดท้ายยุทธศาสตร์ชาติและแผนต่างๆ เหล่านี้ กลับไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เข้ากับสถานการณ์ที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน อย่างการที่จะต้องมารองรับในการจัดการโรคระบาดอย่างที่เราประสบกันอยู่ทุกวันนี้ ถ้าเราลองค้นหาคำว่าโรคระบาดในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี จะปรากฏอยู่ทั้งสิ้น 2 คำ แถมยังไปอยู่ใน section ของปัจจัยแนวโน้ม และยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้สุดท้ายแล้วรัฐไทยไม่สามารถที่จะตอบสนองปัญหาได้อย่างคล่องตัว ไม่มีความยืดหยุ่น และกลายเป็นการมัดตราสังประเทศ มัดมือประชาชนที่กำลังใกล้จะจมน้ำให้ค่อยๆจมลงสู่ก้นทะเลลึก ฉันขอยกตัวอย่าง พระราชบัญญัติงบประมาณปี 2564 ค่ะ ที่ถูกวางแผนกันไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเกิดโควิด เมื่อมีการแพร่ระบาดของโควิด-19 เกิดขึ้น ก็กลับไม่ได้มีการแก้ไขร่างพรบฉบับนี้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการโยกงบบางส่วนที่ไม่จำเป็นมาไว้ในงบกลางเท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือก็ยังเป็นการใช้งบประมาณในแบบเดิมๆ ใช้กับโครงการแบบเดิมๆ เพื่อตอบสนองกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท แผนแม่บทระดับย่อย แผนปฏิรูปประเทศที่ถูกกำหนดไว้ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายลูก ทำให้ประเทศต้องเสียโอกาสครั้งสำคัญที่จะใช้งบประมาณเกือบ 3.3 ล้านล้านบาทนำประเทศออกจากวิกฤตได้ กรณีของเงินกู้ 1 ล้านล้านบาทก็เช่นกันค่ะ แผนการใช้จ่ายก็ยังคงดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ มี keyword ต่างๆที่เราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นเกษตรมูลค่าเพิ่ม bioeconomy ท่องเที่ยวคุณภาพและยั่งยืน เศรษฐกิจชุมชน และแน่นอนว่าสุดท้ายก็มีปัญหาในการดำเนินงาน หน่วยงานไม่ได้มีความพร้อม มีการเบิกจ่ายล่าช้า ทำให้ 1 ปีที่ผ่านมาไม่มีโครงการไหนเลยที่ประสบความสำเร็จตามเป้า รัฐบาลเองก็รู้ดีค่ะว่าแผนยุทธศาสตร์ชาตินั้นมีปัญหา คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติก็มีมติให้มีการรื้อใหม่ ทั้งที่แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เพิ่งใช้มาได้เพียงแค่ 3 ปีเท่านั้น แต่ก็ใช้เวลาเกือบ 1 ปีหลังจากการเกิดวิกฤตเพียงเพื่อคลอดแผนแม่บทเฉพาะกิจขึ้นมาอีก1ฉบับ รวมเป็น 24 ฉบับ และมีการปรับปรุงแผนปฏิรูปประเทศเพื่อลดภารกิจลงเหลือ 62 กิจกรรม แต่ไม่ได้แตะแผนยุทธศาสตร์ชาติเลยแม้แต่นิดเดียว ในแผนแม่บทเฉพาะกิจที่งอกออกมาเป็นแผนที่ 24 ก็มีการวางเป้าหมายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการว่างงาน อันดับของประเทศ ด้านความสามารถในการแข่งขันด้านทรัพยากรมนุษย์ แต่สุดท้ายก็ไม่มีลักษณะที่แตกต่างไปจากแผนแม่บทที่ผ่านมาเลยค่ะ ก็คือตั้งเป้าไว้ต่ำมาก แบบที่ทำได้สบายๆ ตัวอย่างเช่น อัตราการว่างงานตั้งเป้าไว้ที่ไม่เกิน 1.5% ต่อปีในปี 2564 ซึ่งเป้านี้ก็สามารถที่ทำได้ไปแล้วในปี 2563 หรืออย่างความสามารถในการแข่งขันด้านทรัพยากรมนุษย์ ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะติดอันดับ 1 ใน 5 ของประเทศอาเซียน ซึ่งมีอยู่เพียง 10 ประเทศเท่านั้น วิธีการแปลงแผนแม่บทเฉพาะกิจให้นำไปสู่ในการปฏิบัติก็คือการบรรจุเอา 250 โครงการใหม่ไว้ในงบปี 65 แต่เมื่อดูจากยอดรวมของงบแล้วก็ยิ่งไม่สอดคล้องกับเป้าหมายเข้าไปใหญ่ คงเห็นกันแล้วนะคะว่าประเทศไทยจะยังอยู่ในวังวนวิกฤตนี้ ประเทศจะฟื้นตัวได้ช้า และเต็มไปด้วยแผลเป็นทางเศรษฐกิจที่เกินจะเยียวยาให้กลับมาดีเหมือนเดิมได้ ถ้าเรายังอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มาร่วมกันแก้รัฐธรรมนูญรื้อระบอบประยุทธ์ปลดโซ่ตรวนยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อนำประเทศออกจากวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ